สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะคะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางกับพ่อแดงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ไปไปพี่น้องฝ้าวไปน้ำกันนะคะ ไปติดตามตัวเลขของพ่อแดงนะคะ เลขนั่งเอานะคะ เอฟ ซี
ก็มีเลขสามตัวจ๋าๆเลยครับผมท่านผู้ชม
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่
อย่าลืมเด้อครับผม
ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตัง
ซอยกดไลค์กดแชร์ไว้นะเด้อครับผมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับเป็นเลขสามตัวจะเป็นเลขตัวเลขชุดใดเดี๋ยวไปฟังชัดๆจากปากพ่อแดงครับผมขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
พารวยนะคะ พ่อเทืองพ่อเทือง สวัสดีค่ะ เมื่อ เมื่อนี้ว่าสิพามาตามตัวเลขกับพ่อแดงแมันบ่
แม่นครับ
โอ้เพราะว่าพ่อ
มันตามจริงเนี่ยเพิ่นได้มาแล้วครับสองตัว
ค่ะ ค่ะ
ได้สองตัวหกเจ็ดบัดนี้เพิ่นนัดเพิ่นว่าเดี๋ยวท้ายๆวิกจังมาเอาสามตัวว่าซั่น
ค่ะ อืม
ไปมาเมื่อคืนนี่ได้นี่
เพิ่นได้มาแล้วคือหกเจ็ด
แม่น แม่นได้หกเจ็ดมาจะโดนแล้ว
แต่ก็เลขอีหยังก็เลขฝันก็ได้
เลขฝันนั่นเก้าห้า
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกพอเที่ยงว่าเดี๋ยวท้ายๆวิกจังมาเอาสามตัว
เมื่อ ค่ะ
วันนี้เพิ่นไปเมื่อคืนนี่มาแล้ว ได้สามตัวเรียบร้อย
โอ้ ตอนนี้เขามาถึงพ่อแดงแล้วเนาะ
แม่น
ไปไปสั่น
เตรียมตัวเอาเลยบัดนี้
ไปติดตามรับชมนะกันนะคะเอฟ
ครับปล่อยสามตัวครับผม
ซี ปล่อยสามตัววันนี้นะคะไปพี่น้อง
มา
มาหอดมาถึงแล้วมาหอดมาถึงแล้วโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ตังครับสวัสดีครับพี่บุญธรรมนำโชคสวัสดีครับผม
สวัสดีบ่าวแอมเลาะถงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สตาร์ด้า chanel ทอง
พ่อแดงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีสามดาวและ และทีมงานทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลนะคะ
เจ๊จ้าจ้าวสันครับงวดนี่ผีหัวขาดไปนั่งสมาธิ
แดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดีครับ
ะ
ครับผม
พ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
ครับผมครับ
ครับ
แดงครับ สวัสดีครับ
ผมครับผม
เบ้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับพ่อแดงไปนั่งเอามือไหนครับนี่
เมื่อคืนนี่ครับ
ค่ะ
ไปเมื่อคืนนี่เลย
ครับ
ครับถูก
อ๋อ
เพิ่นมากกอดจนผมเสียได้เป็นเสียวกับผี
ครับถูก
ค่ะ
กอดข้อในจริงๆครับ
ผีหัวขาดนี่ อืมครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นมาเต็มทั้งหัวทั้งโตเพิ่น
โอ
ค่ะ
โอ้ค้รับครับครับ
มาว่านี่มากอดข้อผม
มาเต็มเลย อืม
ครับ
อันปูว่าคอยอย่าไปกอดพอออกแห้งไอ้ตี้เพิ่นบ่เพิ่นก็คอยย่านออกให้ผมนา
ครับ
ค่ะ
ที่จริงมันจะหันใจบ่ได้พุ่นดะ
ว่าเพิ่นบีบข้อพ่อแดงบ่ครับ
อืม
กอดเด้อครับ
โอ้กอดเลยเอาครับกอดก็กอด
กอดคือเสี่ยวนี่ล่ะ
กอดแบบแน่นเลย
ค่ะ
ครับกอดคือเสี่ยวกันนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ ค่ะ
จนว่าปูว่าเป็นเสี่ยวกันสมบ่
อืม
เอ้าผมบ่ได้เป็นเสี่ยวกันแล้วผมก็มาหาเพิ่นเนาะ
ครับ
ผมก็เลยว่า เออ มาเอาเด็กเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดจังไงเฮ็ดเพิ่นกอดคือกอดแน่นแท้
ครับ
กอดจนหันใจเกือบสิบ่ออกเลยนะอาจารย์
ครับ
โอ้ยหันใจ
ผู้เก่าอยู่บ่พ่อ ผีผู้เก่าบ่
ครับผม
โอ้เพิ่นเคยใหายจังใดค่ะ
เพิ่นให้มาเรื่อยอยู่ครับ
อันเดี๋ยวอันงวดก่อนเพิ่นให้มาสามเก้าสองครับเจตังงวดก่อนๆแล้วก็มางวดที่สองก็คือ
ค่ะ สี่หก
สี่หก
สี่หกครับ
เข้าตรงๆเลยบ่พ่อ
ตรงๆเลยครับ
ตรงๆเลยบ่ได้กลับบ่ได้หยัง
ครับผม
อ่าแต่ละงวดเพิ่นก็มาบอกตรงๆเลย
สามตัวก็ตรง
ครับ
บ่แม่นมาบอกเด้ พ่อแดงนี่ไปนั่งเอา
ไปนั่งเอา
แม่นอยู่อยู่ปราสาท
ไปนั่งน้ำเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็เกิดมาฮอตเกิดมาเที่ยวนี่เป็นลูกผู้ชายนี่บ่ผมก็ฮอตจะไปนั่งก็ผีนี่ล่ะ
โอ
ครับ
นี่เมื่อคืนนี่กอดข้อเป็นเสี่ยว
้ โอ
โอ้้
จนสั่นนะผม
เป็นเซี่ยวกับผี
ครับ
ค่ะ
อืม
กอดจนแน่นปูบ่ห่วยพญายแดงว่าซั่น
ค่ะ
คือเฮ็ดคักแท้ว่าซั่นให้เขากอดข้อเป็นเสี่ยวเลยเอาเฮ็ดจังไดซั่นมาหาเพิ่น
อืม อืม
ก็มาขอตัวดีนำเพิ่นว่าซั่น
เอาปู่เพิ่นก็ไปนำซะบ่พ่อแดง
ปู่ก็ไปปู่ก็เห็น
อื
ค่ะ
เพิ่นกอดข้อผมนั่นปู่ได้ซอยบอกออกนั่น
ม
อืม
จังคอยไม้ผมออกนั่น
อื
โอ้ ครับ
ค่ะ
ม
ที่แรกเพิ่นจะเอาจนแน่นพุ่นดะ
นี่เหียนคักแท้
อืม
จนหัวใจจนสิบ่เต้นพุ่นดะ
จน
ล็อก
โอ้จนโอ้ย
หายใจบ่ออกเลย
ครับ
คัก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 
เพิ่นล็อกคอคักขนาดเลยบัดติ
เอาแน่นจริงๆเด้อล่ะอันจนว่าปู่ว่าปล่อยเพิ่นอ่อนแน่ว่าซั่นที่ตนเพิ่
คักแห้ง
ค่ะ
นแน่ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นมาหาจะทำบุญนำอยู่
ค่ะ
ไม่เฮ็ดหยังก็เอามาให้กินอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็คอยปล่อยผมออก
อืม
คันซั่นผมก็สิได้อยู่นำ
เรียบร้อย
ปู่พุ่นแหล้ว
อืม
อืม
พวกหน้าคือสิบ่ได้เห็นผมหรอก
ค่ะ
แต่ว่าพ่อแดงนี่สิขอเลขน้ำเพิ่นเนาะไปเทื่อใดนี่เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมไปเอาน้ำเพิ่นน่ะ
เคยได้ยินข่าวว่างวดนี้สิให้รวยทั่วประเทศบ่สามโตบ่คือจั่งใด
ครับ
ค่ะ
ให้เต็มๆเลยล่ะ
ใส่เต็มเต็มเพิ่นมาบอกแนวไหนครับพ่อแดง
เพิ่น เพิ่นบอกจะไดพ่อ
อัน แบบว่าอันสี่สองแปด
สี่สองแปด
ครับ
อืม
สี่นี่มันขึ้นอยู่แขน
ครับ
สองแปดนี่มันอยู่ลำผาก
ครับ
อืมสี่สองแปดนะคะ
ครับ
เอฟ ซี
ให้รวยทั่วประเทศเลยบ่ครับพ่อแดงครับ
ครับผม
โอ้คือคักแท้ครับ
อันนี้เพิ่นย้ำเลยล่ะย้ำอีกเลยให้เลยว่าซั่น
สี่สองแปด
ครับ
ครับ
พ่อแดง อันสองแปดนี่ขึ้นอยู่หน้าผากพ่อแดงบ่
ครับ พี่ลำผากผมมีดาด่วน
โอ้
เลขสองแปดขึ้นอยู่หน้าผาก
อัน
ครับ
ปูได้เห็น
ค่ะ
ค่ะ
เด้อถามว่าพญาแดงว่าซั่นเด็กอีหยังคือขึ้นลำผากเจ้าตัวแดงยิ่งคือ
อืม
เอาจังได๋ล่ะปูว่าซั่นเอาจำเอาเด้อว่าซั่นที่ข่อยแนมเห็นนี่อยู่ลำผากเจ้า
ค่ะ
สี่สองแปด
สามตัว
ครับ
ตัวเลยบ่
เห็นสามตัว
ครับเราเห็นอยู่ลำผากผมเด้อสามตัว
ที่แรกเห็น อืม
สอสีเฮานี่ล่ะเขียนเลย
แดงจึ้งครึ่งอยู่บ่
ครับ
โอ้
ที่จริงหน่อยนักหน่อยนักเนี่ยมันสิอันขึ้นมาส่วนมากเรามามามัดเอาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะพ่อ
นี่เราเขียนใส่เลย
เขียนใส่หน้าผากเลยแดงจึ้งครึ่ง
ครับ
อันนี้คือจะเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่พ่อ
ตัวแดงยิ่งคือ ครับ
ที่เพิ่นให้สามตัวแล้วแม่นบ่
ครับ
เอ่อก้อนหน้านี้นั่นเพิ่นพ่อไปนั่งเอานี่ได้ตัวใดก็ย้ำให้ เอฟ ซี นะคะ
อัน หกเจ็ดครับ
อันนี้ก็ไปนั่งเอาคือกัน
ครับ
อันนี้ไปนั่งต้องงวดวะค่ะ
ครับ
อ๋อ อันนี้เลขเห็นอยู่ไสหรือว่าเพิ่นบอก
อันนี้ ต้นเด็กอันหกเจ็ดอยู่บ่ครับ มันอันอยู่น้ำผาก
โอ้คือหน้าผาก
คือกัน
คือกัน
ครับ
หกเจ็ดก็อยู่หน้าผาก
ครับ
ค่ะ
จังสีนะครับ เจตัง
ค่ะ
พ่อแดงนี่เพิ่นไปขอกับผีหัวขาดต่องวด
ค่ะ
แต่ผีหัวขาดเพิ่นว่า ยังบ่ได้สามตัวยังบ่ทันได้สามตัวเอาสองตัวไปด้วยก่อนว่าซั่น
อื มค่ะ เอาสองตัวไปเลยก่อน
ให้มาหกเจ็ดครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาเมื่อคืนนี่
แล้วก็ผีปู่ก็บอกหกเจ็ด
ผีปูก็บอกหกเจ็ดตรงกันครับ
อยู่หน้าผากตรงกัน
โอ้ พี่ปูก็บอก
นี่ครับ
ผีปูนี่นี่โค่นนี่
นี่
โอ
ครับนี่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 โค่นใหญ่น่ะนะ
พ่น
้จ้าจ้า
เอาไผ่
ข้าง
จ้าจ้า
นะครับผม
เขาไฟนะครับ
อืม
โอ้ค่ะ
เพิ่นก็ให้มาคือกัน
ครับ
ตรงกันเป๊ะ
ครับ กันเด็กบนนี้กันอีก
อืม
ดบาเอาไปโหลดหกเจ็ด
อืม
ผีปู
ผีปูกับเลขนั่งเอาตัวเดียวกันหกเจ็ด
ครับ ครับ
แล้วก็
เลขฝัน
ฝัน เด็กฝันก็มีครับ
เลขฝันก็มี
ฝันเห็นพ่อรอพ่อหลวงรอเก้าตัวไหนครับพ่อแดงฝันเห็นพ่อหลวงรอ
ฝัน
เก้าหาครับ
เก้า
เห็นอันอยู่สนองเพิ่นนี่แหละครับ
อืมครับครับครับ
ก้มกราบเพิ่นนะ
ค่ะ
เห็นเด็กอยู่สนองเพิ่นเก้าหา
งวดก่อนนี่เพิ่นเห็นสี่หก เพิ่นตามเสด็จไปเมืองลาวไปก้มกราบแนวนี่แม่น
เห็น อันนั้นก็เห็นเพิ่นคือกัน
แม่นเห็นสี่หก
ก้มกราบคือกัน
แม่น
ครับ
นี่ผมก็ไปก้มกราบ
สี่หกนี่เห็นอยู่อันนี้
วันนี้ก็ก้มกราบอีก
ครับ
เห็น
เห็นอยู่สนองเพิ่น
ตัวใดพ่อ
อันเก้าหาครับ
อืมเห็นเป็นตัวเลข
ครับ
เก้าห้า
ครับผม ตัวแดงยิงคืนเด้ออยู่สนองเพิ่น
ค่ะ เอาบัดนี้เฮาสิสรุปตัวเลขเนาะให้เอฟซี
สรุปตัวเลขให้พี่
ครับผม
ได้เบิ่งกันนะคะเอฟซี
น้องได้เบิ่งได้แค
แคปหน้าจอ
สำหรับ
ปหน้าจอ
ไว้เลยครับ
ตัวเลขนะคะ
เบิ่งเนาะ
เลขนั่งเอาหรือว่าตัวเลขมาจากพ่อแดงนะคะ
ครับที่เราเป็นโค้งสุดท้ายของคุณพ่อแดงนะครับ
ตัวนี้เด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ
คือคนย้ำตัวเลขให้นะครับ
เอฟ ซี แคปหน้าจอนะคะ ผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะตัวเลขของพ่อแดงนะคะเลขนั่งเอา
สามตัวเพิ่งก็ให้หางเดียวพ่อแดง
ครับผม
ได้มาแล้วนะค
ให้หางเดียวนะครับเนาะ
ครับ
ะ
สี่สองแปด
สี่สองแปดหกเจ็ดและเก้าห้า สี่สองแปดหกเจ็ดและเก้าห้านะคะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเลย
เฮงๆปังๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องย้ำเป็นแนวทางนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพ่อแดงขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม ครับผม
มันก็ได้ยินว่าสามตัวนี่สิให้รวยทั่วประเทศแมันบ่
ก็ถือว่าพ่อแดงย้ำโค้งสุดท้ายให้นะครับ
ครับผม
เพิ่นบอกแมันบ่
ครับ
เพิ่นบอกว่าจะไรก่อ
ให้ด้วยไปเลย
สามตัวนี่
ครับ
อ๋อที่แรกให้สอง
ครับ
บัดนี้มาย้ำว่าโค้งสุดท้ายนี่สามตัวสิให้รวยทั่วประเทศแมันบ่พ่อ
ครับผม
ฮะ
ผีหัวขาดครับ
ขอบคุณค่ะ
เลขผีหัวขาดพอแทงหันมาทางนี้ครับนี่ครับ ติดตามไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ